สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Sanyo รุ่น PLC-XU106 นะครับ สำหรับสเปคของเจ้า Sanyo Projector PLC-XU106 ตัวนี้นะครับความสว่าง 4,500 ลูเมนครับ Contrast Ratio 1,000:1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับในส่วนของช่องต่อต่างๆก็จะมี ช่องต่อ VGA นะครับหรือว่าช่องต่อคอมพิวเตอร์ให้ 2 ช่องนะครับแล้วก็ช่องต่อ AV นะครับเหลืองแดงขาวสำหรับต่อสัญญาณภาพวิดีโอแล้วก็สัญญาณเสียงนะครับแดงขาวแล้วก็สัญญาณวิดีโอสัญญาณ Audio in Audio out แล้วก็มี Monitor out ต่อออกจอนอกนะครับคุณผู้ชมครับสินค้ามือ2นะครับยี่ห้อ Sanyo นะครับโปรเจคเตอร์ SANYO PLC-XU106 นะครับซึ่งผมทำการทดสอบด้วยการเปิดเครื่อง Standby รอที่จะทำการฉายไฟล์ภาพยนตร์ตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมความแจ่มความสว่างแล้วก็การฉายได้จอใหญ่ๆแบบล้นจอแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเขาทำมาได้ฉายจอใหญ่ทีเดียวครับไปชมไฟล์ภาพยนตร์ตัวอย่างกันเลยครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับแหม สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชม ดูครับดูภาพครับเป็นการฉายกลางวันนะครับแล้วก็ดูภาพนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมฉายได้จอใหญ่ล้นจอนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะเอาไปทำหนังกลางแปลงเอาไปฉาย8 เมตรได้เลยนะครับ 4,500 ลูเมนตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ
ไอ้ของจูแวนเปิดมาเข้ากรุงเทพ
ดูครับ ฉายล้นจอเลยครับคุณผู้ชมในระยะเท่ากันกับยี่ห้ออื่นๆนะครับดูตัวนี้ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
ส้มปล่อยนี่ดูภูมิใจกับความเป็นภาคเหนือจังเลยนะครับ
ไอ้แวนได้มาดูดีแต่นะ perfect ทุกอย่างแต่จะมาชอบมึง
ดูครับสุดยอดมากๆครับดูแสงที่ปล่อยออกมาครับคุณผู้ชมครับ
นักลาบนักโลกมึงอี
โอ้โหดูลำแสงที่ปล่อยที่พุ่งออกมาครับสุดยอดเหลือเกินครับ SANYO PLC-XU106 ครับ 4,500 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับโปรเจคเตอร์ 4,500 ลูเมนครับ Sisaket Channel เสนอครับวันนี้
พี่ก็ชอบที่ส้มปล่อยเป็นส้มปล่อยแบบเนี้ย
ดูครับ
มันก็น่ารักดีออก
ล้นจอเลยครับ
คนเมือง กับคนกรุงเทพเนาะ
มึงกูกลัวไอ้เขาบ่เอากูอ่ะ
สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ
ถ้ากูจีบมึง
Sisaket Channel ครับทำการทดสอบครับ
มึงจะเป็นแฟนกูก่อ
ถ้ามึงไม่ได้ฮู้สึกเองกับหาแต่มึงจะไปอู้จะอี้ได้ก่อ
สุดยอดครับสำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา 9,000 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กัน นั้น